งัวมันก็มากินไหม ถ้าขนาดงัวก็กินไหมอาจารย์ คุณน่ะยำโจยๆมันขนมาปักลิ้นมันบ่ ฮะ
เอาเฮ้ย น้ำไม่ปักมึงนี่
งัวหลุดออกมาเลยนี่
ฮะ
<laughs> ถามมึงดูมันน้ำมันปักนั่นเหรอ
เฮ้ย น้ำนี่นั่นเฮ้ย
เสียอีกมันแสบด้วยนะเนาะ เออมันกินหมากตะบองเพชรได้น่ะ
กินยา
จะแยกงัวกินบ่เจ้าฮะ มันไม่ได้กินหญ้ามันกินหมากตะบองเพชรนั่น
นี่
ฮะ
ว่า นี่นี่นี่กินนี่นี่ ตรงที่มันเป็นปุ๋ยกันนี่
สวัสดีครับพี่น้องบ้าน นี่มาอยู่กับบ่าวหนองบัวนุ่มโคราชครับพี่น้อง หลังเลิกงานคนเราหาเก็บของหวานไปกินกันนะว่าสั่นพี่น้อง มาอยู่กับต้นตะบองเพชรครับพี่น้อง ซิมเนี่ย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  หวานบ่ โอ้ยขนมันปักปากดีแท้เด้นี่ โอ้เรื่องดีแท้ ที่น้ำมินนะ สวยกว่าได้ สีคือเหลืองงามเถอะอาจารย์ นั่นแหละเจ้า นั่นแหละ
ไปแล้วไปแล้วไป
ชำนาญระดับ แรงงานไทยแล้วเฮาย่านหยังจะนำเฮาบุกป่าลุยสวนมาเท่าใดละ โอ้ หวานบ่ครับ
พอดีกิน
พอดีกิน เฮ้ย โอ้ยเยี่ยมคือฉ่ำแต่ พุ่นน่ะ มุมลึกเท่าเดียวเลยยังเออระวังเด้อน่ะขนมันน่ะ
ว่า ขนมัน ไม่ใช่ขนมันขนตะบองเพชร
มัน คือจังมันเป็นน้ำเสื่อมเนาะนี่ตรงนี้
แม่น ก็ไปเดินตำเอาน้ำตรงนี้เออ
ประโยชน์เยอะครับมื้อนี้มาลดหุ่นครับพี่น้องเพิ่นว่า
อันนี้
กินแล้วลดหุ่น
ไปซุ กหมาก
ใส่
ซุกหมากบ่
จุกหลายโพดบ่แซ่บบ่
บ่แซ่บ
เอาพ่อหำๆพ่อเมื่อมนี่บ่
หามทำนี่พอดีนี่ ตอนนี้
ลองดูลองดู เสียถ้าขนมันหลายเนาะมานี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยแม่งเอาหน่วยงามๆเนี่ย
บ่ นอนดอก
พุ่นหาหน่วยไงพุ่นกันมาข้าม โอ้หลอดมาผ้ามาลดหุ่นโอ้
บ่ได้
มันเน่ามันเน่า
นี่ครับไกลๆไปเลย อันนี้เป็นสวนสาธารณะเด้อครับเด้อเขาบ่ได้ปลูกเด้อครับเด้อ
แต่ว่าเป็นหม่องเพิ่นปลูกขายก็มีแม่นบ่
เป็น นี่มองเขาปลูกขายแล้วมี จะบอกมาหลักบนไหนเด้อครับ พระเจ้า มันก็มีเจ้าของที่หรอกครับแต่ว่ามันลักษณะว่ามันเป็น เป็นอะไรอะเป็นสวนสาธารณะ
มันติดน้ำมีดเจ้าไปปาดแล้วเจ้าก็กินมานี่ติดถอนเหงือกได้จานนะ
ใช่
ฮะ
ใช่
ไม่ได้เอาซ้อนมานำเนาะ คล้ายๆแก้วมังกรเนาะ
เหมือนกัน
เนาะ
นั่นเลยติดมือล่ะรู้สึกว่าติดมือล่ะ มันจะเป็นขนนี่ขนหน่อยๆอย่างกันนี่ครับนี่
ติดน้ำมือนี่โอ้ย
นี่ขนหน่อยๆอย่างกันนี่ครับ
บ่ยอมออกเด้นะ
นี่แหละครับตัวขั้น ที่สุดเลย ผมก็บ่รู้ว่า เทคนิคการ
การเอามานี่ไปกินแห้งเลยเด้
เอาหมากนี่ไปกิน
สวนเพิ่นก็มีเด้อเนาะสวนปลูกอันนี้
สวนปลูกก็มีครับ
ปลูกกระบองเพชรขาย
ปลูกกระบองเพชรขาย
เห็นขายในช็อปอยู่
ครับเพราะว่าใบมันก็กินได้
ฮะ
ใบมันเข้าไปใบแต่ว่าผมไม่รู้ว่า มันเอาใบแบบไหนไปกิน
เจ้าอยากเสี่ยมบ่ข่อยเอาไปจัดเมนูให้เจ้า
ใบแบบอ่อนๆเหมือนกัน บอก
ฮะ เอ้าที่ว่า
รู้สึกว่ามันจะปักดินนะครับ
กิน
รู้สึกว่ามันจะปักอยู่ปลายลิ้น
เวลาเจ้าปาดเราขนมันติดอยู่ปลายมีดเจ้านั่น แล้วมันก็เลยไปติดตอนเจ้า ปอกเปลือกนะ
ครับติดปลายลิ้นมันเป็นไรครับแต่ติดบนเหงือกนี่โอ้ยอร่อยอยู่ครับ
แซ่บอยู่บ่
ข้าวเหนียวเนอะ
ฮะ
พอดีเบาหวานมาก เออครับ
ให้เลยข่อยสิได้ซิมนำมัน ให้ลูกซิมนำไหมพ่อ
คนฟัง
เอาหน่วยพี่ให้ข่อยนั่นนี่ ข่อยว่ามันเป็นตาแซ่บดีได้ เห็นไหม งามเลยนะ สุกโพดบ่
โอ้โหนี่ โอ้ยพอแล้ววะ
ที่ลิ้น
มันก็ติดลิ้นละ หน่วยไหนหน่วยไหน
เออ นั่นแหละ เฮ้ยแจ๋ว
ต้องเอามือปอก มือมันติดนี่
เต็มนิ้วแล้ว โอ้ยขนาดเอาถุงมือก็เอามาข้างเดียว
มือมัน
เห็นบองเพชรว่าแซ่บกินงัวเลยยังยัน มันหลุดออกมาได้นี่ งัวนี่เขาล้อมงัวได้นี่ ปล่อยงัวเลี้ยงทั้งภูเขาเลย เจ้าอุทรหดตัว นั่นละมัน โอ้ย กินยากเนาะ แต่ว่ากินเขาว่าประโยชน์มันหลายเด้อครับนี่ ประโยชน์หลายอยู่ครับนี่ ช่วยลดการอยากอาหารครับใส่ในการ ลดความอ้วนได้ดีได้นี่อาจารย์แม่นบ่ข่อยแฮ่งอ้วนอยู่เลยนี่ช่วงนี้
มันติดอันนั้นก่อนละเอา
เลยชวนเจ้าไม่พามากินนี่ล่ะ
บีบเอาเอง
จับได้อยู่บ่
จับบ่ได้หรอก
สิบ่เต็มมืออีกบ่ อุ้ย แม่งคือบอกเลยนะ
พอแล้ว
พอแล้วบ่
ไปกับไปกิน
ไปซะสั่น ไปพี่น้องครับ เข้าบ้านแล้วครับบัดนี้คำค่อยแล้ว เอาหัวนี่ไปยังเขากลับไปน้ำไหมปาดเอาจักขาไหม ว่าผู้ใดมันออกมาวะ เอ๊ะที่ทบข่อย เดียดเดียดเลยบัดนี้ ปาโตปาโตปาโตเป็นหยังคือนั่งลูลีลูลีลูลีอยู่บัดนี้
มามา
ฮะ
มามา
กินข้าวแลงบ่นี่
เอาแรง
ข้าวแลงกับหยัง
มามา
ว้าพี่กินมาม่าแต่
ไปมามาแล้ว
เดือนเครื่องแสนกินมาม่านี่นะ
กินสมัยแล้ว
อ้าเตอะ
กินหลายมันแพง
ฮะ
กินหลายมันจะหมด
มีรายเปลืองเงินบ่ รับจอบก็ได้หลายเงินเดือนก็มี กินมาม่านี่นะ โอ้โหพี่น้องเป็นตะรวยบ่นมพ่อหลัด
เอา
เงินยังเว้นกินหยังปลาปอง
ปรับปอง
ว่า ถ้าเป็นเกี่ยวปองยำแรงกินมาม่านะ
เอาอย่ายกนี้ไม่พ้นละใหม่เลย
ใช่
นั่นดิ
โอ้ วันนี้ผลไม้ล้างปากพร้อมตัวนี่ ปลาโตปลาโตผลไม้ปลาตัวนี่ตะบองเพชรพี่น้องตะบองเพชร ยังมองสุกน้ำ ตัว
กินเราก็ต้องล้างปาก
โอ้ตัวผู้เฒ่าเพียงสั่นแล้วเนาะ คนเฒ่าแล้วเพียงเสียเนาะ
แมน
ถ้าบ่กินบ่ล้างปากนี่บ่ได้ว่าข้าวเนาะ
แมน ท่านหูกระต่ายโอ้ยุงอะไรพี่น้องเอ้ย
หลายแล้วเจ้า อยู่กับดงผักเนาะ เจ้าก็บ่เศร้าย้อนบ่ลาไปกินกับเนาะ หาบวบมาใส่ไหมมาม่าเจ้า
ไปเลย
จังได๋แซ่บบ่มาม่า
แซ่บแล้วเดี๋ยวก็ใหม่ที่ปากมันเจ็บเนาะ
ใครก็มุดน้ำเรียกต่ออยู่เด้อ เลิกงานยังม่วงครับมื้อนี้เลิกงานยังม่วงครับ
ดึกวันศุกร์เลยบ่าย 2
เลิกบ่าย 2ไปไสต่อครับ
ไปหาเงินพิเศษ
ประตูรับจ็อบพิเศษอีก กลับมากินต้มมาม่า โอ้ยเนาะ เป็นตาไปเป็นพ่อเฒ่าดีแท้ขยันจังสิ ให้เป็นบ่พ่อเฒ่า
บ่ได้ดอก
เนี่ยว่าอีกแล้ว ไปก็บ่เป็นดอกพ่อเฒ่าก็รู้โพดว่าย่านข่อยเมื่อยไป พาข่อยเฮ็ดบ่เซาเที่ยข่อยตายซะแล้วเว้ย
ถ่ายอยู่นั่นคอยสิพายเฮ็ด
แม่นบ่จังได๋ซั่น
เปิดให้ตัวเฮ็ดเลย
โอ้ย แย่อยู่เพิ่นว่าซั่นน่ะ อย่าอ้างแต่ว่าเจ้าของมันพ่อเฒ่าสิปล่อยสั่งปล่อยแต่ลูกเขยเฮ็ด
อ้าวจะมีไหวเฮ็ดหยังเนาะ เขาก็
มีลูกเขยก็ต้องใส่ลูกเขยจังซี่บ่ ฉันสิเอามาหยังติ มาเอาลูกเฮาก็บ่แห้งแล้วติ
แม่น
โอ้ยเนาะ
ความคิดดีป่ะ
เจ้านี่โอ้เจ้าของสิลูกสาวเจ้านี่นะ เกิดเขามีผู้บ่าวนี่เขาสะดุ้งเลยเนี่ยนะ
ใส่มุงกระยาตัวเฮ็ดจีรีแหละ
เนี่ย ก็พ่อเป็นพ่อกับพ่าลูกเขยเฮ็ดตัวเนาะ
เอา จะพาลูกเขยเฮ็ดจังไดมันอยากมีครอบครัวมันก็ต้องรู้จักเฮ็ดเป็นตัว
ฮะ เออว่าซั่นมันสิเลี้ยงลูกเฮาบ่กุ้มจังซี่บ่
อย่าให้แต่บ่เฒ่า พาเฮ็ดได้จังได
อ้าว ตายแล้วบัดนี้ฟังเอาเด้อพี่น้อง
บ่เฮ็ดก็ได้เดี๋ยวสิชี้นิ้วสั่ง
พุ่นน่ะสิขี้นิ้วสั่งลูกเขยอีกบัดนี้
เอาไว้ นั่งอยู่
ลูกเขยเขาก็อยู่นำบ่ได้ซั่นแล้วกันเฮ็ดจัง
ไถนา อยู่นำบ่ได้ก็อย่ามันแล้ว
เนี่ยเขาฮักกันแม่นผัวเมียเขาฮักกันเจ้าสิไป
บ่ได้ ความฮักมันกินบ่ได้ดอกทุกวันนี้
เนี่ย โอ้ยเนาะ
ว่างว่ามีเงินสัก2-3 เดือนถามเพิ่งมันสิบ่ฮอดผ่านนี้ล่ะ
เฮ็ดหยัง ต้องขยันบ่ซั่นน่ะ เขาเฒ่าเฮ็ดหยังมื้อนี้กันให้สั่งลูกเขยเฮ็ดแล้ว นอนเว้นบ่
เขาก็น อนเช็คเวลาตัวเนาะ
โอ้โห นั่งนอนเล่นโทรศัพท์บ่
นอนเล่นโทรศัพท์แล้วจับกล้อง
คุยกิ๊กบ่
วงจรปิดมึงเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานมึงนั่งหรือมึงนอน
โอ้โหคือสีเขียวแท้จาน
ว้าย
โอ้ย
มึงต้องแล้วงานตัว
เจ้าสีเขียวโพด
เดี๋ยวบ่ได้
เขาก็มันสิอยู่นำได้ลูกเขย
บ่ได้ก็อย่าตัว
คนซุมื้อนี้มันบ่ได้ดูมันคือจังคนสมัยก่อนเด้
มันต้องมันตัวบ่มันจะพาหยังกินหยังทุกวันนี่ บ่ได้แล้วตัวเบิ่งนี่เห็นบ่นี่
ลูกเขยกินเหล้าเมายาเอาบ่
บ่ได้บ่ได้
เนี่ย เคยกินเหล้าเมายาก็บ่ โอ้เนาะ
ว่า
ต้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เลี้ยงลูกเฮากลุ่มค่อยเอาบ่
อืม อืม
เอาซะเรื่องลูกสาวลืมบอกเรื่องมาม่าเลยพี่น้องมันเอา ไปไปไป
มาม่าคือมาม่าละ
แซ่บบ่เนี่ย คือ
มันก็แซ่บแล้ว
ลูกชิ้นคือหลายแท้
อ้าวจานนี่มันธรรมดาเหรอ
หลายบาทได้อเด้มาม่าแต่ว่าก็เฮ็ดทั้งไข่ทั้งหยังด้วยนี่ มาม่า
มาม่าก็ซองหนึงก็40ล่ะ
เนี่ย
แม่นบ่ซองละ5 บาท แม่นบ่
ดูกัน
ซองละ 5
กล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง 45 45เงินเช็ค400กว่าบาทกล่องหนึ่ง
กล่องหนึงมันสี่ มี24ซองแม่นบ่ 30 15ซอง30ซองบ่
นั่นบ่400กว่าบาทบ่ 8 5 40 400กว่าบาท กล่องมี400กว่า มี30ซองกล่องหนึ่ง
บ้านเราเนี่ยขายอยู่ประมาณ100 กว่าบาท กล่องหนึ่ง
ค่าขนส่งบวกค่าขนส่งเพิ่น
บวกค่าขนส่งบวกค่าภาษี <coughs> ไข่ก็ แผงหนึ่ง
12เช็ค
12 เช็ค12เช็คมี10 ใบ
มี12ใบ
10 บาท12 บาท
ครับ100กว่าบาท12ใบ100กว่าบาท ทำไข่แบงค์หนึ่งบาทเท่าละ12ใบ ค่าของคิมมันก็สูงจังหน่อยเนาะอิสราเอลเนาะ ก็ต้องประหยัดเอาเนาะอาจารย์เนาะแม่นบ่ถ้าเว้าเรื่องหลักการจังหน่อย
12
อยากได้เงินได้ค้ำกลับบ้านก็ต้องประหยัดเอาพี่น้อง ไม่จังนุ่มโคราชนี่ <coughs> มื้อเที่ยงนี่กินปลาป๋องได้เนี่ย แม่นบ่ ตกแรกมากินมาม่าครับพี่น้อง
ลูกชิ้นนี่
เออก็แม่นอยู่กับลูกชิ้น แต่ว่าก็เบิดหลายบาทอยู่นี่เพิ่นลูกชิ้นเพิ่น
ลูกชิ้น25 บาท
ทั้ง
ด้วย15 บาท
ก็กินมาม่าก็ต้องมีแนวใส่จังซี่ล่ะมันยังถือหลักโภชนาการ
ว่ามันถือๆจังวะ จานนี่
ต้องมีผักมีแนวใส่น้ำ
คิดเป็นเงินไทยน่ะ300-400ด้วยนี่
โอ้โห
โอ้ยถึกๆเลย
อย่ามาดูถูกมาม่าข่อยเด้อเตี้ย
แมน เนี่ยดู300-400ได้ซ้ำนี่ <laughs> อยู่บ้านเราด้วย <laughs> กินเป็นอลังการ
เออกินมาม่าข่อยคือยังน้ำลายแตกนะมา มันข่อยหิวบ่อาจารย์
ไม่รู้เหรอ ความพายเรากินดอก
อยากชิมตะบองเพชรนี่นะ พี่น้องของหวานเพิ่นนี่โอ้โหมันไปเก็บมาหลังเลิกงานเพิ่นแวะไปเก็บมา คักเด้อ เฮ็ดจังไดมานี่ล้างมาแล้วบ่ ล้างขนมันออกไปติดปากข่อยเด้อนี่
เอาล้างแบบนี้ปุ๊บนี่ บางคนที่มันติดตรงนี้มันติดพับเฉยๆได้
มันยังเหลืออยู่เลยนี่อยู่ตรงดำๆนี่
เวลามันแห้งปุ๊บมันจะอันนั้นขึ้นมาขึ้นเนี่ย
หยองมาอีก
ต้อง
ถูความบ่
ถู
เจ้าปาดนี่เลยนี่เจ้าผ้าเครื่องนี่ปั๊บเจ้ายังให้มันไปถือหมองดำๆนี่เจ้ารอเจ้าซ่อนตักกินเลย เจ้าเข้าใจบ่ เจ้าผ้าเครื่องมานี่เหลี่ยมนี่ปั๊บมานี่มันบ่ล่ะ เจ้ายังให้มันไปถือตรงดำๆนี่เราเจ้าซ่อนตักกิน ไปหาของหวานบ่เลิกงานไปหาของหวานพี่น้อง บัตเตอร์บัตเตอร์บัตเตอร์ เบา มารอบนี้แล้วแต่น้ำหวาน แซ่บหลายหิวหลายเนาะนี่มันสับโมโหหิว อาจารย์
ทำงานไงก็ต้องกิน
ไม่ก็ต้องกินหลายๆเนาะ วางเพชรนี่ซอยรถทุนบ่นี่ซอยรถความบ่ได้นี่ โอ้เงื่อนผักย่อยละบัด
นี่แหละครับ
ชีวิตเมืองนอกอะเตี้ย ยังก็ได้กินเตี้ย
เรื่องข้างนอก
เอาเลยได้ป่ะนี่มันเจ้าใส่ของหวานได้ป่ะนี่พี่น้อง
ของล้างปากเนาะกินแล้วหาของล้างปาก
ไปได้ครับไปได้ครับ ได้บ่ครับ
มัน อร่อยอยู่ แต่ว่ามันบอกอะ สู้กินกระตุนไม่ได้
สู้กินข้าวต้มบ่ได้บ่
มัน ใส่เก็บมามันต้องมีของรองมีให้มัน
ให้มันฉ่ำบ่ให้มันกระเทือนบ่
แต่เก็บใส่ถุงมาหมดใช่ไหม
หวานบ่หวานบ่
หวานอยู่ มันต้องกินอย่างกันนี่มันยังถูกลักนะไหม
จังบ่มีขนบ่ นั่นนะพี่น้องเพิ่นแนะนำมาเนาะเจ้าเฮ็ดเถียก่อนจะปอกคือจัง ปอกเอางามเนาะ ปาดเครื่องแล้วก็ซ้อนตักกินแบบนี้ล่ะถูกต้องแล้วนี่ เบ้ยเอามาให้พี่น้องเอามาใส่กล่องใกล้ๆกล่องเลย
เอายุงบ่
เอามากันเนี่ยเนาะจะเอายุงเอามาให้หยัง
เอาจะบอกว่าคอยกระตบยุงดีเนาะ
คนนึงถามมาหลายว่ายุงอิสราเอลบินได้บินให้ยางพัน
มันกับบินก็ย่างอันเดียวมันก็ได้ทั้งนั้นเนาะโอ้อันนี้ครับพี่น้อง
ฮะ
สีสัน
ใส่
อยากจะคำจังหน่อยบอกว่าเลิกงานคำ
โอ้ เอา
มาให้เบิ่งครับวิธีกินเดี๋ยวกินได้ครับตะบองเพชรภูกระต่าย
เอาบัดนี้เลยบัดเจ้าสิจ้อย ยุ่งกะไร
อืมอ๋อ
ฮะ
ต้องทำเห็นบ้าง
มันทำเลย ปาดน้อยไหมเด้อปาดน้อยไหมเด้อ
แต่ว่ามันมีติดลิ้น
จะรู้ว่าแซ่บบ่
ก็แซ่บกว่าเนาะเอาจริงนะคน
มันเสียแต่เม็ดมันหลายเนาะ เม็ดมันหลายหน่อยแต่ว่าแซ่บอยู่
กินไปเลย
ของฟรีนะ ต้องซื้อหาเนาะ
ไม่
เข้ามักอยู่แล้วเนาะของฟรี
คือมาตะครบจริง
ปาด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 ในซิมนะปาดในซิมนะบ่มีช้อนให้ในจะได้กินหรอบ่
เงินครับ โอ้ย
ยังรถผู้ใดเขาจะเลิกงานติ
เขามีช้อนก็บ่ได้กินแล้ว
จะไปปาดถึงมันดำได้ขนมันเลยนะ
ยังมัน เห็นบ่มันฉ่ำเห็นบ่น่ะ บ่
ถ่ายมาถ่ายย่ำแรงเนาะมืดแล้วพี่น้อง ว่านี่ครับหมากกระบองเพชรพี่น้อง
บ่ต้องกินหลายครับกินวันละหน่วยสองหน่วยก็พอ
การจ้อยโพดบ่
จ่อย
นี่ลดการอยากอาหารนี่นะ
มันห่อน
มื้อนี้เจ้ากินมาม่าไปถ้วยนึง จนบ่เหลือหยังนี่ข้าเจ้ากินมื้ออื่นเจ้ากิน กินข้าวบ่ได้ได้มื้ออื่นเจ้าอยากจ้อยได้บ่นี่
มันยังมันฉ่ำ
หวานบ่
มันแซ่บ
บ่หวานติ
เนี่ยมันฉ่ำมีหน่วยเยอะอะที่พี่กินเมื่อกี้
มื้อแรกนะหวานติ
ที่มันไม่ฉ่ำนะ
งั้นเก็บมาคนละต้นบ่
บ้าจะประมาณ ไปรู้นี่มันคนละต้นมันได้ไปแบกกอดู ใครจะไปแบกได้
โอเคผ่านบ่ ล้างปากเลยตะบองเพชรพี่น้องกินมาม่าเพิ่นน่ะโอ้โธ่
อันนี้
ยังเศร้าหากมองได้บัดนี้มันบ่ถูกใจอ่ะสูงง่วงบ่ได้ดอกเด้ เอ้ยเนาะ ข้าวเหนียวบ่ข้าวเหนียวบ่
กินนี่ยังกระโดดกระเดือแท้
จักเดี๋ยววันบ่อิ่มเนาะกินมาม่าอยู่ท้องอยู่บ่ซั่นดอก
ล้างให้แล้วบ่
ล้างบ่ได้ล้าง
ฮะ
น้ำรถ เฮ้ย พี่น้องคลิปก่อนพี่น้องว่าเจ้าแขนหลุดเข้าปากซะเนาะยังว่าอยู่
อ้อยบ่ต้องเอาต้องเม็ดเนาะ โอ้นี่ก็ไม่ต้องปาดดอก
นำเลยเด้อ
นำ
ว่าได้ตอนมันเป็นหน่วยอัน บ้านสุกเนาะอยากกินส้มม่วงๆอยู่เลย
มีอยู่เลย
มีขายบ่อยู่ช็อป นี่จะสุก
อยู่ในตู้
ตู้ไป
คือพี่
เจ้าแบบว่าใส่
อ้าว ทำไมข่อยต้องบล็อกเจ้า
เจ้าแบบว่าใส่ ยังบ่สุกนะ
ยัง
เจ็ดข่อยเมื่อนข่อย ย่ำไม่กิน น้ำม่วงเลยเมื่อน โอ้โหมาน้ำลายแตกว่ะ ยังบ่สุกกันบ่
ไม่หลายหน่วยเลยเหรอ
บ่เออเสียดข่อยละ ผู้ใดมาฝากเจ้า
ทำไมข่อยต้องบอกเจ้า
โอ้ย มาถือกิ้งมันครับมันได้กิน ล้างปากด้วยของหวานนี่ กินนอดเปียกบ่เนี่ย
วิตามินมันอยู่กับเปลือก
โอ้ยผู้ใดพาหวานมัน
ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เนี่ยผู้ใดอยากเป็นลูกเขยเอาหามะม่วงมาฝากคนเลยได้เป็นลูกเขยแท้ละแต่ว่าต้องขยันจังหน่อยพ่อเฒ่าว่าพ่อเฒ่าชี้มือใส่ว่าซั่นว่าโอ้ย
เอาไว้ให้เจ้ากิน
ใจออกเลยได้ในทางนี้ <laughs> ว่าจะเป็นลูกเขยนี่ใจออกเลยนะ เอาแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่กินเบิดเลย
กินหมดกับหมดเลย
ก็เบิดตอนเนาะ
ทุกคนที่มา
แต่มื้อข่อยจะบักม่วงดิบจะมากินมื้อ เลิกงานมาแล้วข่อยซัดเลยล่ะ เบ้า มาทานโมโหหิวมันบ่มื้อนี้ เฮ็ดงานเมื่อย
นี่คือกินได้วะ
คือกินได้หยังมากๆแล้วแต่น้ำก็ลองนี่นะ
ปกติเขาปกติเลิกงานมานี่ไม่เห็นหน้าเลย
ฮะ
ปกติเลิกงานมานี่เขานอนนั่นเลย เอา
งานเมื่อยเนาะช่วงนี้เนาะ
คอยกิน
งานเป็นไงงานเมื่อยเนาะ
คอยกินหลายปานนี้ทำไมคอยจะกินน้ำได้วะปานนี้ ตายแล้ว
เออ นั่นน่ะ โอ้ย ยุ่งยุ่ง
แฮน
แฮนแกนนะ
แฮนแกน
ของมักบ่
ของมัก
ม่วงมันแซ่บอยู่แกนแล้วเนาะ นั่นน่ะว้าว น่ะเบ้า หวานบ่ รสชาติเป็นไง
รสชาติคือมะม่วง
ถ้าคือส้มก็สิมันส้มอะเนาะคือสิเอิ้นส้มอะเนาะ
แม่น
เบ้า
อายเด็กหน่อยมันถึง
บ่ต้องอายทักรุ่นดิ บ่มันสิอายแล้วเจ้ามันสิอายแล้ว กินยังก็เป็นตาแซ่บอีหลีคนนี่โอ้ย
พ่อพี่น้องมื้อนี้
เจ้านี่ต้องเปิดช่องแล้วคอยบอกเจ้าเปิดช่องเจ้าก็บ่เปิด
พอแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มบัดนี้
เยี่ยมเตะ
อิ่มละ
มา เยี่ยมจักสิว่างเลยเว้ย เอามาถ่วงแย่งเบิดไหมเกี่ยงมิลินไหม
เอาละครับ
นะ
ได้เวลา ล้างเนื้อล้างตัวเลยครับพี่น้อง
ตั้งลาพี่น้องตัว
ลาพี่น้องก่อนยืนกันจะไปสวย
มันยังหลายมันบ่กิน
นะ
อยากมาให้ซิมหมากกระบองเพชรให้เบิ่งซื่อๆดอกมื้อนี้
ก็แซ่บอยู่ครับพี่น้องกระบองเพชรแต่ว่า
ซิมหมากกระบอง
เอา
ต้องเอาหมากที่มัน
หมากที่มันบ่สุกมันหลายบ่นี่
นี่มันสุกกว่าเนาะ
ตอนเจ็บมาก
ผมเห็นคลิปเขาเจ้าเก็บเขาเจ้าคนใต้อยู่สวนอันนี้มีปลูกขายเขาเจ้าเก็บยังเขียวอยู่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ต้องเอาสุกหลายปานนี้ครับ
อันนี้สุกกว่าเนอะ
ลองบีบมันแข็งๆจักหน่อยนึงกิน ที่พอดี ใครเห็นก็ถ้าเห็นอย่างกันเนี่ยคือหน่วยย่อเนาะ
ที่ผมย่อ
ลูกย่อลูกย่อเอา
แต่รสชาติก็เนื้อทั้งในกับ
เนื้อจังในก็
คล้ายๆ แกมังกรเราไปว่าไป
แต่ว่ามันจะออกเป็น คือ เม็ดทั้งในก็คือลูกย่อนะเป็นเม็ด
เม็ดหลายจังหน่อยพี่น้องสำหรับผู้ใดที่บ่เคยกินเนาะ
เป็น
ก็กินได้ครับ
กินได้
กระบองเพชรกระบองเพชรหูกระต่ายครับกินได้ครับ
ครับผม ก็ลาพี่น้องไว้สำนี้ครับผมคลิปนี้
ไปยังต่อไปเนี่ย
ออกล้างไม้ล้างมืออาบน้ำนอนตัวครับ
ประตู
เบิ่งหนัง ผักมาแรงมืออื่นก็ลุยต่อครับ
มือตู้
เอา บ่เอาลายครับ เอามือละ5,000พอ
มือตู้ตัวขี่คุยเถอะ
พันแข่งพันขาจากของ
เชือกพันแข่งพันขา โอเคครับพี่น้อง
ลมซักลมไส้
ลาไปสำนีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
โชคดีสวัสดีครับ ยุ่งกับมาหลายแล้วพี่น้องโอ้ยุ่งหลายครับ